วันนี้ประเด็นเราหนักนิดนึงนะครับ ก็แล้วแต่มุมมองนะฮะไม่มีคำตอบที่ผิดหรือว่าถูกช่วยให้ความกระจ่างสาดกับพวกพี่หน่อยครับ
ควรปรึกษานะครับ เราจะได้มีทางออกที่ดีนะครับ เพื่อไม่ให้ไปทางที่ผิด
นี่ก็เป็นมุมมองผู้ชายว่าผู้ชายเนี่ยเราไม่ได้แบกท้องไว้เอง
ค่ะ
ถูกไหมเราไม่ได้เป็นพริกขี้ปากของใครต้องเอามุมมองผู้หญิงบ้างแล้วล่ะคนนี้เลย ขาวสวยมวยเอ็กตัวเล็กดัดฟันด้วย ถ้าเกิดเราท้องแล้วเราไม่พร้อมเนี่ยเราควรจะ ปกปิดเอาไว้หรือควรจะปรึกษาดีคะ
ปรึกษาค่ะ
ปรึกษาคะปรึกษาใครก่อนเลยน้องฝ้าย
ค่ะ แม่ค่ะ
แม่ก่อนเลยแล้วเราแบบเราไม่กลัวแม่เสียใจอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ไม่ค่ะเพราะว่าแม่บอกว่ามีอะไรก็ปรึกษาแม่คนเดียวค่ะแล้วเราก็ไว้ใจพ่อแม่มากที่สุด
นี่ก็เป็นน้องสาวคนหนึ่งนะครับที่บอกว่าถ้าเกิดท้องโดยไม่พร้อมเนี่ยเฮ้ยปกปิดอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าทำไมครับ
ไม่อยากทำให้พ่อแม่เสียใจ
เอาละครับเอาละครับ
ไม่อยากทำให้
เสียงน้องส้มเป็นไรคะ
เป็นแค่
อ๋อทำไมถึงอยากปกปิดนะขออีกทีหนึ่ง
ไม่อยากทำให้พ่อแม่เสียใจ
แล้วเราจะหาวิธีการแก้ไขปัญหาได้ยังไงล่ะ
ทำแท้งไปเลย
แล้วเรามีความรู้เรื่องการทำแท้งเหรอ
ฝึก
ฝึกอะไร
ทำเองเราจะไปหาที่ทำ
เหรอ
บางความคิดเห็นแล้วก็หัวเราะได้ออก แต่ว่าเชื่อไหมคะว่าถ้าเวลาเราเจอปัญหากับตัวเองจริงๆ
ครับ
ก็อาจจะนึกอะไรไม่ออกตื้อไม่รู้จะปกปิด หรือว่าจะปรึกษาใครดี
ครับ
แล้วก็มีการสำรวจด้วยค่ะเขาค้นพบว่าเด็กไทยเป็นเด็กที่มีปัญหาท้องไม่พร้อมมากที่สุดในโลกอ่ะ
ครับ จริงป่ะครับถ้าเกิดปัญหานี้ขึ้นเนี่ยควรจะทำยังไง
ก่อนอื่นผมขอยืนยันที่พี่โน้ตพูดเราพบว่าขณะนี้วัยรุ่นไทยเรามีตัวเลขซึ่งไปทำแท้งมากอย่างน่าใจหายและส่วนหนึ่งในวัยรุ่นที่แอบไปทำแท้งเพราะที่ตะกี้บอกว่ารักแม่นะครับตายไปเยอะแยะครับโดยไม่เป็นข่าว นะครับแล้วอันนั้นก็ทำให้แม่ยังร้องห่มร้องไห้ไปถึงตรงนี้เรียกว่าตายไปแล้วก็ยังบาปกรรมตามไปด้วยแปลกไหมน้องๆเราชอบบอกว่าเรารักใครสักคนหนึ่งแต่เราชอบทำให้คนที่เรารักช้ำใจแล้วบอกว่าเรารักใครสักคนหนึ่งแต่คนที่บอกรักเราพูดอะไรเราไม่เชื่อเลยน้องว่าแปลกไหม ปัญหามันทำไมมันเกิดอย่างนั้นได้เราทำงานวิจัยแล้วเราก็พบว่าถ้าผู้หญิงจะไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายสักคนหนึ่งนะมีปัจจัย3ปัจจัยนี้ถ้าครบมีแน่นอน อันที่หนึ่งคิดว่าเขารักเราผู้ชายเจอผู้หญิงที่ชอบใจก่อนจะแต่งงานเขาพูดว่าผมรักคุณทุกวันครับ และหลังจากแต่งแล้วผู้หญิงจะถามผู้ชายทุกวันเหมือนกันว่ายังรักฉันไหม อันที่สองคิดว่าเราพร้อมแล้วจะเป็นของกันและกันก็โตแล้วดูหนังละครมันก็เลียนแบบไปหมดแล้วอ่ะอันที่สามตัวแปรที่สำคัญที่สุดก็คือบรรยากาศมันเป็นใจแต่ทีนี้เอาล่ะท้องแล้วเพราะว่าตอนนั้นมันลืมตัวไปชั่วขณะท้องขึ้นมาเราควรจะบอกไหมถ้าเกิดเราไม่บอกเราแอบไปทำแท้งและทำแท้งแค่แอบแอบซ่อนๆใช่ไหมครับในฐานะสูตินรีแพทย์นะครับจะตอบให้น้องตัดมดลูกทิ้งมาก็หลายรายตายคาตาไปก็นับได้ นะครับช็อกจนกลับมามีลูกใหม่ไม่ได้ก็มีเยอะแยะ นะครับติดเชื้อในอุ้งเชิงกรานจนต่อมามีเพศสัมพันธ์กับสามีตัวตนที่แท้จริงเจ็บปวดรวดร้าวทุกครั้งที่มีนั่งนึกถึงความหลังสมัยโน้นซึมเศร้าเหงาหงอยกระโดดตึกตายอีกก็เยอะแต่พวกนี้ลงข่าวได้ไหมมันลงได้ ลงเพราะก็ประจานคนนั้นถูกไหมเราก็หวังว่ารุ่นเธอไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดเราท้องขึ้นมาเราไปปรึกษาผู้ใหญ่ปรึกษาครูบาอาจารย์ปรึกษาใครเนี่ยอย่างน้อยมันก็ยังผ่อนหนักเป็นเบาจริงไหมครับถึงแม้ว่าจะต้องมีลูกเอามาเลี้ยงต่างหน้าเนี่ยเนาะเพราะคนนั้นเขาไปแล้วเราก็ยังมีสิทธิ์ที่จะเลี้ยงลูกเราอย่างดีได้ถูกต้องไหมครับถ้าเป็นนะยังไงไงก็ต้องบอกน้องแต่ถึงไม่บอกคิดว่าเขาจะรู้ไหม รู้เพราะฉะนั้นตรงไปตรงมาครับ อย่ามีความสัมพันธ์กันถ้าไม่จำเป็นส่วนใหญ่มันไม่จำเป็นหรอกมันมีเพราะลืมตัวไปชั่วขณะ นะแต่ถ้าลืมตัวอย่างนั้นมันก็ต้องให้ฝ่ายชายสวมถุงยางอนามัยใช่ไหมครับ เขาบอกมีวัยรุ่นไทยเนี่ยแปลกมาก วัยรุ่นอื่นเนี่ยนะครับถ้าผู้ชายไม่ใช้ผู้หญิงไม่ยอมครับแต่บอกวัยรุ่นไทยเนี่ยผู้ชายว่าอะไรผู้หญิงก็ยินยอมว่านอนสอนง่ายประหลาดไหมส่วนน้องๆผู้ชายครับน้องๆไม่ต้องกลัวนะครับถึงทำอะไรกับเธอไม่ได้อยู่คนเดียวเสียวส่วนตัวไปก็ดีครับไม่บาปกรรม ครับ
พักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้ากลับมาลุยกันต่อชูรักชูรสครับ
สักครู่เดียวค่ะ
ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร